ทำอะไรลูก ไอดินเกลือไก่แล้วลูก กุ๊ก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 เกลือไก่แล้วเร็วลูกเร็วเรียกไก่มา กุ๊ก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 อ้าวน้องไอดินกำลังเกลือไก่หรือเลี้ยงไก่นะครับเอาข้าวให้ไก่เอาไปหว่านตรงนู้นลูกไปหว่านให้ไก่ตรงนู้นลูกไป กุ๊ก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  อ้าว เอาหว่านให้มันเลยลูก เอาหว่านเร็วๆเอาหว่านให้ไก่เร็วๆ เอาหว่านเร็วๆหว่านเป็นกองไว้ลูกเป็นกองไว้ เอาหว่านให้มันไก่น้อยนะลูกอ้าวหว่านหว่านให้ไก่น้อยลูกอ่า เอาหว่านไว้ตรงนั้นลูกนู่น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 โอ้มันมีไก่น้อยด้วยโอ้น้องน้องไอดิน เลี้ยงไก่นะครับโดยเอาข้าวสารนะลูก ข้าวสารเลยเอาข้าวสารเอาเร็ว ตา อ่า ช่วยคุณตาเลี้ยงไก่เหรอลูก เอาเร็วหนูไก่เยอะเลยครับไก่ โอ้ไก่กำลังมากิน ข้าวที่น้องไอดินเลี้ยงเนาะ เยอะเลยอ่ะ น้องไอดินเอาเอาเอาให้มันเร็วๆลูก เห็นไหม อ้าวเลี้ยงไก่แล้วลูกอ้าวเร็วๆเอาข้าวหว่านให้มันเร็วๆอ้าวเอาข้าว หว่านไว้อ่ะ ปุ๊บเอออ้าวเก่งมากเก่งมากน้องไอดินเก่งจังเลย